สวัสดีครับผมโอ้
สวัสดีค่ะ
ใส่ปลอกแขนนะครับมันร้อนเนาะ
ถอดปลอกแขนร้อนนะคะ
วิวเสียวิวเสีย
มันเสียไปแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ทันแล้วเนาะ
มันไม่ทันแล้ว
อยู่กับพี่มนต์นะครับวันนี้เรากำลังจะยกนะครับวินาทีประวัติศาสตร์
ใช่
กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
โหลดไปแล้ว
สาดแบตไปเรื่อยๆนะแบบ
อันนี้ยังไม่ยกนะครับยังไม่ยกยังไม่ยก กำลังตึงโซ่นะครับรัด สลิงนะครับ
อ่านคอมเมนต์ว่าช่างตั้มบอกว่าวันนี้เคนจะมายกทีนี้แล้วช่างตั้มโทรหาลุงก็ลุงไม่ได้รับ
ครับ
เราก็เลยไม่รู้ตอนแรกอ่ะแล้วก็ พออ่านคอมเมนต์เสร็จปั๊บแล้วก็ คุยช่างตั้มก็คุยกันก็เลยบอกอ้าวเคนก็มางั้นก็โอเคถ้าเคนมาก็เดี๋ยวถวายพระเสร็จแล้วก็ค่อยยกปู่ก็เหมือนกับเป็นการเบิกทางเอาบุญเบิกทางแล้วกัน
อ่า ครับ
พอเราทำบุญถวายพระเสร็จ เรามาที่นาเพื่อจะยกองค์ปู่ปั๊บหลังคามา
หลังคาก็มา
หลังคาก็มาก็พร้อมกันเลย
<laughs> อืม
ก็เลยคิดว่าโอเควันนี้ขึ้น1 ค่ำเดือน 10ก็วันเลิกงามยามดีด้วยความที่เราไม่นัดหมาย
ใช่
ก็มาวันนี้ คือจริงๆรอหลายวันนะแต่ว่าฝนตกบ้างอะไรบ้างแล้วก็
อุปสรรคเนาะ
อุปสรรคมากมายจนวันนี้ทุกคนมาพร้อมกันเลย
ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยวันนี้
รู้สึกว่า
นี่บิว
อัพคลิปไม่ทันเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรก่อน
อัพคลิปไม่ทันใช่ไหมของป้าไม่ได้อัพเลย
หลายคลิปแล้ว
ฝาก FC ทุกคนนะคะฝากดูคลิปป้าตอน
เออ
2 ทุ่มนะคะวันนี้ค่อยลงทีเดียวเลยนะแม่ก็พรุ่งนี้
โอ้
ฮะ ว่าจะลงอยู่
ไม่รู้จะถ่ายอะไรก่อน
ฮะ
บ่รู้ว่าสิลงหยังก่อนไทย
แมน
เก็บไว้หลายแล้วนี่
โอ้มันเหมือนว่าคลิปมันมั่วไปหมดเลยนะตอนนี้นะ
เขาเจ้าล่องไหลตัวข่อยว่าจะล่องเลยข่อยอ่ะ
งงแล้ว
แต่ก็ เห็นเขาปูกระเบื้องไหมปูหลังคา
ไปนะค่อยนะค่อยวางเจ้าแล้ว โอ้สวยนะครับสวยมากเลยพอวางเรียงแล้ว
วางแปะแบบนี้เลยเนี่ย ก็ ติดตามใต้คลิปได้เลยนะฮะ
อะไรก็
ล่ม
ล่ม <laughs>
สีนะ
ปูสวัสดีครับ เอ้ยโอ้เป็นไงปูเอ้ย
เดี๋ยวปัวใหม่ปัวใหม่ ปัวใหม่
ดีครับ
นี
เอ้ย
่
อะไรปู จะได้ยกเราบัดนี้
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวก็ได้เนาะบ้านนี้เนาะ
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นเนาะ แมนครับ9 ตัน เสียนจะหนัก สุด
น้ำหนักรับได้9 ตันเลย
ไป55 ตันแต่ว่าส่วนชิ้นไอ้ส่วนหางส่วนอะไรเนี่ย9 ตัน ดีใจป่ะปู
แรกแล้วนะ
นี่ครับ
ได้คนจริงกันแล้ว
มาเจอ
ปูผ่องก็อยากให้สำเร็จนะครับวันนี้
ยังไงปู
อยากให้สำเร็จอยากให้สำเร็จ
แบตอยู่ไหนแบตมาเสียบอันนี้มันจะมุด
เหมือนการ์ตูน
แบตมาเสียบอันนี้โอ้โหไม่
นะ วิ่งปุ๊บมาปั๊บโอ้โหอะไร
เอาทั้งแบตทั้งเสามาเสียบ
ไม่รู้จะ
ยิ้มไม่หยุดเลยปูพองยิ้มไม่หยุดเลย
ตรง
มาว่าจบเลยเนาะท่านนั้นก็มาคือกัน
ไปเลยมันจะหมดแล้วเนี่ย
เอา โอเคครับ
ทางนั้นกับมุ้งหลังคาเอาทางนี้ก็
เริ่มแล้วนะ
ยกปู
FC เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะสวัสดีครับ
สร้างต่ำวะ
สั่งต่ำสั่งต่ำ
สร้างระดับครบ สาขา เยอะแยะ
พอเร่งมือนะครับฝั่งทางทีมช่างตรงศาลานะครับก็ ปูกระเบื้องนะครับด้านบน
โอ้เขาทำง่ายมากเลย FC เขาจับวางจับวางเลย
เป็นกระเบื้องนะเป็นกระเบื้อง
นะคะแป๊บเดียวเอง
แมนครับ กระเบื้อง
โอ้ยดู FC เห็นไหม
โชว์บ็อกเซอร์ครับโชว์บ็อกเซอร์
โอ้
เลยเนาะ ก็แรกว่ามันสังกะสีบ่ว่าเห็นเขาเอาผ้าดำมาปก
อ๋อ เงินสังกะสีเหลียวมากนะ
ว่ามันเขาจะเอาสังกะสีมามุงว่าไม่ใช่แมนกระเบื้อง
ฝั่งนู้นก็ ติดตั้งนะคะ
เออ
ป้าแตนขึ้นเรียงเองเลยนะครับฝั่งนู้น เริ่มให้สัญญาณแล้วนะครับฝั่งนี้ โอ้จิมมี่เรื่องจริงใส่เนาะ เราไปดูลุงกับป้าเนาะ
นี่ก็ลุงพลป้าแตนนะครับขึ้น
เราบอกให้ช่างกลับบ้านได้เลยค่ะจะมุงเองค่ะ
มุงกับเพื่อน
ช่างยิ้มเลยช่างกลับบ้านเลยค่ะเดี๋ยวมุงเองค่ะ
ช่างยิ้มเลย
ว่าช่างก็ตรวจสอบกันนะคะว่าบ้าน
ค่อยบอกเจ้าแล้ว <laughs> รัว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 
ช่วยกันมุงหลังคา
อ้าวคนเราขึ้นคนละ4-5 แผ่นก็หมดแล้วโอ้กลัวมันทะลุลง
ไม่ได้หรอกค่ะต้องมีหลักการอยู่
กลัวมันยุบ
เป็นกระเบื้องป่ะครับ กระเบื้องนะฮะ เคลือบ ช่างเอ็มร้อยเอ็มร้อย
ครับกระตุ้นครับกระตุ้นครับ